สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพจ f อทุกคนตอนนี้คุณสาธุอ,าออกมาเดินวอลกิ้งอยู่แถวแถวเรียบทางด่วนรามอินทานะครับโอ้ยได้เหงื่อแล้ว ตรงนี้เป็นสถานที่สำหรับปั่นจักรยานนะฮะเรียบทางด่วนรามอินทรานะครับฝั่งนู้นก็เป็นเซ็นทรันอีทวิวฝั่งนี้ก็เป็นเต้นรถมือสองนะครับเดี๋ยวคุณสาธุจะพาเดินชมเส้นรถมือสองนะฮะ หลบแดดเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคุณสาตูไม่ได้ทำคลิปนานมากแล้วนะครับก็คิดว่าต่อไปนี้ก็จะเริ่มลงมือทำคลิปตัวเอฟจะลืมกันนะครับเนะเป็นรถมือสองนะครับมีรถมากมายเลย เดี๋ยวคุณสาตูจะพาเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีมากๆเลย เป็นไม่ได้ใช้กิมบอลนะครับวันนี้ใช้แค่โทรศัพท์ถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะจะพยายามทำให้นิ่งๆนะ smile on my With you, call my name, love ooh, somebody else And that is you Ooh, ooh falling with you Not the only one doing me You already feel it that. Give me a little more Dark in the spotlight Do I wanna know you tell me something. You look into my eyes And fell saw a dream like ช่วงโควิดในทีเนี่ยจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องดูแลตัวเองนะครับป้องกันตัวเองขอหุุมไปทั้งตัวเลยนะครับ เจอลีลาวดีดอกงามอีกแล้วครับ มาเจอร้านกาแฟาร้านนี้จริงๆแล้วก็มาเคยมานั่งทานบ่อยๆนะครับเวลาเราเดินออกกำลังกายมาเหนื่อยๆนะครับ เราก็มาแวะร้านกาแฟร้านนี้นะครับบรรยากาศอยู่ริมถนนเน,นี่ยบรรยากาศดีมากเลยร้านนี้มีชั้นสองด้วยนะขึ้นไปข้างบน ร้านกาแฟเข้าไปก็จะเป็นโรงแรมนะฮะช่วงโควิดนี้ก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะช่วย ดูแลตัวเองดีๆนะครับอย่าได้ประมาทกันนะฮะวันนี้คุณสาธุก็ไม่มีสาระอะไรมากนะครับเพียงแต่ออกมาทำคลิปเวลาเราเดินออกกำลังกายนิดๆหน่อยนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้ fc ลืมกันนะครับก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะสวัสดีครับบ๊ายบาย